สวัสดีครับทุกท่านพบผมชาญนะครับ วันนี้มาทำคลิปยาวๆแบ่งปันกับทุกท่านนะครับ ในเรื่อง ทำไมคุณต้องแปลงเงินนะครับ เออ วันนี้มีข่าวมาแจ้งให้กับทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เรียนคอร์สหาเงินจากทองคำ คุณรีบเรียนซะ ในราคาหลักร้อยเองนะครับ แล้วก็ผมแถมคู่มือแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ มูลค่า เก้าร้อยกว่าบาทเนี่ย ส่งให้ท่านถึงบ้านฟรีๆรีบๆนะครับเงินแค่นี้ มันไปสร้างรายได้ให้กับคุณจำนวนเยอะมากนะครับ ทำไมคุณต้องแปลงเงิน เออนะครับ วันนี้ผมต้องบอกว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือดอกเบี้ย วันนี้ดอกเบี้ยของไทยขึ้นนะครับ สองจุดสองห้า ดอกเบี้ยเงินฝากขึ้น เงินกู้ต้องขึ้นครับ แน่นอนใครผ่อนบ้านผ่อนรถคุณต้องรับ ใครผ่อนบัตรเครดิตคุณต้องรับมันจะไม่เหมือนเดิมเพราะวันนี้กนง.บังคับให้คุณ จากเดิมจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติคุณรูดบัตรเครดิตไปเนี่ย จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อไปก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า หนี้เสียมันเยอะ นะครับ ถามว่าคนที่รูดบัตรเครดิตเป็นเงินใครก็เงินพวกคุณที่ฝากนั่นแหละ ฝากต่อปีเท่าไหร่ ระยะยาวหกเดือนสามเดือนสิบสองเดือนนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับต่อไปข้อที่สองคือการเมือง วันนี้การเมืองในประเทศไทย มันอาจจะไม่แน่นอนนะครับ พรรคนั้นพรรคนี้พรรคนี้พรรคนั้นพรรคนั้นพรรคนั้นนั้นเช่นสิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้อง manage ตัวเองนะครับ manage เรื่องการเงินของตนเองให้ดี อย่าเอาไปฝากทั้งหมดนะครับ สมมุติคุณมีล้านหนึ่งอะ ฝากสักสามสิบอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณมา manage เองนะครับปลอดภัยกว่าด้วย นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องของพลังงาน วันนี้พลังงานขึ้นนะครับ น้ำมัน สี่สิบกว่าบาทแล้วครับ มันทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นครับ คุณเคยเติมน้ำมันห้าร้อยวันนี้คุณ ได้ไม่เท่าเก่านะครับ ต้องเติมหก เจ็ดร้อยถึงจะได้เท่าเก่านี่แหละคือเงินเฟ้อ นะครับถ้าวันนี้คุณไม่แปลงเงิน นะครับค่าเงินคุณก็เสื่อมลงเสื่อมลงคุณต้องจ่ายเพิ่มขึ้น เคยจ่ายอะไรพันวันนี้มันขึ้นไปเป็นพันสองพันสามพันสี่นะครับ ฉะนั้นถ้าคุณเรียนรู้ในการที่แปลงเงินคุณก็จะมีชัยชนะได้นะครับ แทนที่คุณเอาเงินไปจมไว้ที่เดียวไปฝากไว้กับคุณคุณมาแปลงเงินเงินมันสวิงเดี๋ยวนี้ผมยกตัวอย่างเงินฟรังก์สวิสเนี่ย วันนี้แซงยูโรถึงสองบาทเลยนะ จากตอนนั้นหนึ่งบาทนะครับเมื่อเดือนก่อนวันนี้สองบาทแล้วสี่สิบกว่ายูโรยังสามสิบแปดกว่านะครับ นี่คือเงินแกว่งที่คุณเออ คุณถ้าคุณมองเห็นช่องทางนะครับ มันก็สามารถที่ทำเงินให้คุณนะครับโดยเฉพาะใครที่อยู่กรุงเทพ ลงก็ไปซื้อขึ้นก็ไปขายแค่นั้นเอง นะครับ แล้วต่อไปสิ่งที่คุณต้องระวังนะครับนั่นคือภาวะแพนิค คุณอย่าลืมนะครับ ภาวะแพนิคเป็นภาวะที่ น่ากลัวนะครับ ถ้าวันนี้คุณดูอย่างสหรัฐนะครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้า มีความตื่นตระหนกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ คนจะไปถอนเงิน นะครับ คนจะไปถอนเงินฉะนั้นคุณต้องระวังนะครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ สิบเอ็ด ผมย้ำอยู่เสมอนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ สิบเอ็ด นะครับ จ่ายรอบวงนะครับ จ่ายรอบวง นะครับ ฉะนั้นฝากไว้วันนี้นะครับ ถ้าหากว่า ใครก็ตามที่มาฟังผมวันนี้ ถ้าใครสนใจเรื่องการแปลงเงิน คุณแปลงเป็นแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ แปลงเป็นทอง คุณทักมาครับ ผมไม่อยากให้คุณไปลองผิดลองถูก ผมมีคู่มือให้คุณ มีรายละเอียดให้คุณ ประหยัดเวลา ประหยัดความล้มเหลวคุณไปได้นะครับ ทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี ข้างล่างนะครับ โอเค พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ